จักเส้นนี่แม่เนี่ย
อันสองเส้นจ้า
สองเส้นครับน้อง เอาแหมาวะเอาแหมาวะ อือ เอาไปน้องครับนี่ป้าพี่มาน้องมาเบิ่งบรรยากาศครับการ ลงปลาวังน้ำรินรอบสองครับ รอบสองแล้วพี่น้องเลย ปลาปลาขาวหน่อยครับ เอาไอ้เอาแหที่แหที่ ยังมีนะครับผมโอ้ยปลาขาวหน่อยครับรอบสองนะครับบางนี้ วังน้ำรินรอบสองบ้าน กุดกาบ้าน เอาหมักเซี่ยวบ้านโอ้ยปลายังไงปลายังไง ปลาบู ปลาบูใหญ่ครับปลาบูใหญ่โอ้ตัวใหญ่ลัง รอบแรกได้ปลาบูใหญ่ครับยกแรกว่า เดี๋ยว ยิงแล้วยิงแล้วเอารถ โอ้เมียทีวะน่ะ หารอบสองนี่ครับน้ำหน่อยๆวะน่ะ เออมันใส่แหทีนะ โอ้แตกพักๆ
แหทีเหรอ แหที
โอ้ปุ่นแหหลังนั้นได้ ปลาตองแล้ว
เอาแล้วเล่นแล้วบ่
อืม รอบสองปลาขาวพี่น้อง ปลาขาวแตกพักๆ โอ้ปลา ขาวหน่อย รอดเมื่อนั้นละ ตาเลย สะดุ้งจักเส้นอย่างนี้มารอดเมื่อนั้น โอ้แตกพักๆโอ้นี่ไหม อันนี้อยู่เหมือนเลยเนี่ย <laughs> ป้าหลังหนีกันครับเนี่ย จักเส้นนี่ไหมเนี่ย
อันสองเส้นจ้า
สองเส้นครับน้อง งามไหมครับ อ่าบอกว่ามาเสียใจเลยครับนั่นรอบสองนั่นนั่นนั่นได้ปลาตองแล้วครับปลาตองมาแล้วพี่น้อง เออนั่น ปลาตองครับปลาตอง เรียบร้อย เอาปลาใหญ่บ่เจ้า ด่างใหญ่ก็มั่วปลาใหญ่ บัตรสามสิบบาทก็มันครับพี่น้อง แต่ปลาขาวนี่ก็คุ้มแล้วครับ ผักกระแง่งกับไรน้องเนี่ย โอ้ออกแล้ว <laughs> ปลาตะเพียนตัวเดียวกันนั่นกับหลังนี่เมื่อกี้
ออกไปได้กับมาใหม่
อือปลาใหญ่ไปหรือเปล่า
เปิดราคาแล้วว่ายายอุไร
ปลาใหญ่ไปท่านมาเก็บปลาขาวไปก่อนครับ
จ้า
<laughs> เออ
ถือจังไดมาหา
แต่ปลาขาวนี่ก็ได้หลายละ
จ้า
นี่ครับหลังใหญ่แตกพากๆอยู่แต่ว่ามันสิมันสิย่างไงมันหลอดเหมือน โอ้ปลาขาวไหม
เจ้ายัดมาปะ ตายละค่ะ
เสียนหน่อยยกสะดุ้งครับ แต่พักพัก อุ้ย นี่เก็บกระสุบาทแล้วครับพี่น้อง ขาวนี่ คุณหลังหนึ่ง เอาลุ่นเบิ่งได้เลยครับ แต่พักพักมันโอ้ปลาขาว ยกไปหลายบาทเลยครับ <laughs> ตอนหลอดเหมือน เออเออ ข้าวครับปลาข้าว <laughs> เป็นปลาข้าวข้างล่าง เห็นไหมครับคุณ ปลาข้าว น้ำสองนะครับน้ำสองปลาข้าวปลาตองได้ไปแล้วครับ ไก่ เรียบร้อยครับได้แล้วได้แล้วคุณ ได้แล้วครับ โอ้เลยปลาตอง เนี่ยที่แล้วปลาตองนะครับ ปลาตองฝั่งนะครับปลาตองฝั่ง
ต้องไกลครับ
อืม เนี่ยที่ก็ได้ปลาตองไง
งาน คุ้มค่าตัวมาไกลมาได้
คุ้มค่ามาไกลเนาะ <laughs> โอ้ปลาขาวยังไหลอยู่นะครับปลาขาวเดือดเออปลาขาว นี่ครับ ปลากระทง เนี่ยทีอะไรทั้งปลาขาวทั้งปลาตองเลย <laughs>
แหทีดีกว่า แหห่างโยน
อืม หันปลาขาวมันอยู่บ่แหที่นี่
อยู่ครับเคยได้อยู่
เออ
เคยได้อยู่
ปลาปลากระแง่งกันหลายแล้วปลากระแง่ง <laughs> โพดยากอีก
หลาย
ทางหน้าไฟได้ก็กำลังน้ำบกหลายแล้ว น้ำก็จีเพียง ของเล็กแต่มีครับฟังได้นี่เพียงเอิกนะครับฟังได้เพียงเอิก ปลาขาวปลากระแง่งหลายครับน้องนี่ครับ รอบสองแล้วมันวางน้ำดินรอบสอง นี่ครับน้ำบก ทางหมดได้ปลาข้าวอีกแล้ว ปลาข้าวแล่นไปทางหมดต้น นี่กับบรรยากาศพี่น้อง มันขี้ตมมันจิตลมบ่ครับ เฮียจะได้เป็นเฮียทีนะครับนะ เฮียทีนะจะได้ป่าครับ อุ้ย นี่ครับ บรรยากาศ โอ้ได้หลายเลย <laughs> เต็มเหียยะ
พวกเก่าเนาะนี่เนาะ
<laughs> พวกเขาครับ
เมื่อไรเมื่อไรลงหนองไหล
มืออื่นครับ
เมื่อเมื่อเมื่อนั้นว่าวันที่หาเนาะมึงเนาะ จริงที่จะรู้ว่าจะหยิบขา
ด้านหลังเนี่ยก็มันจะปวดหมดอยู่
อืม เมียนอีหลีทั้งลงไปยกสะดุ้งแม่
<laughs> เออ
พูดสะดุ้งตั้งขึ้นอยู่ ปาด
สะดุ้งจะบ่สู่แหทีได้ไหม
บ่ชู
ต่อไปเลยครับ
สะดุ้งบ่
เฮียน
ยางลงมาตีมองแดงๆ
นี่ครับ บรรยากาศบ้าน บ้านเฮานะครับ ถ่ายถ่ายถ่าย
ไทยที่ชอบไทย
<laughs> ไปท่านเนี่ย
ไอ้ที่ว่าบ่นี่
แหทีได้กินแน่นอนแหที
มันเศร้าถือหลายละบาทแรกยังถือหลาย
เอาถือมา
เออนี่บาทที่สี่นี่เฮาก็ได้วัน
เออ
บาทที่สี่กับสิบ่พอแล้วบ่บาทแรกบาท
เดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ถึกไปเรื่อยแล้วปลากระแยง
เออคันถือซ้ำนี่เรื่อยๆก็ว่าเป็นหยัง
มันจีนมันจีง่อมอยู่หมู่ปลากระแยงปลานี่ครับ
ใครก็ถือบาทละสองสามตัวอยู่
แต่นั่นก็จะใกล้เครื่องเครื่องของกันนะ
บาทแรกมันยังหลายขาวเบิด
ครับ บาทแรกทั้งสะดุ้งทั้งเหียละเตียกพากๆทั้งไปเลย โอ้เอาไปแล้วปลาใหญ่ ปลาใหญ่ครับไปเบิ่งปลาใหญ่กัน
ปลาจีนบ่ปลายังไปย่าง
ต้องว่าปลาจีนหรือปลาหยัง
เอฟซีกำลังมา
ปลายังโอ้ปลาตองครับโอ้ปลาตองใหญ่
มันอยู่นอกแหซ้ำเด้
อืม
มันบ่ได้เข้าในแหอยู่ในแห
อยู่นอกแห
นั่ง
โอ้
นั่งคูบโอ้
อยู่บ้านป่าข้าวไว้ที่ไหนเดียว
สักโลจะว่าเนาะ
สองโล สองโล
สองโลบ่อยู่เลยค่ะ
สองโลขึ้น
สองโลสองโลกลัวอยู่แล้ว
เฮ็ดสมเนาะ เฮ็ดสมได้บ่หน่อย
อืม ดูครับ ดูครับปลาดู
งวดก่อน
อืม
ทายจนว่า
ได้แล้ว
ทายจนว่าขาดทายเจ้าพูดเดียวเอาเนาะ
เดี๋ยวผู้เดียวได้ปลาจะได้เนี่ย
สองสามตัวพุ่นเนาะ
วันเฮียปุ๊บปะตองไงวะ ต้องทักอุ้มขึ้นมาเลย
ใกล้ใกล้จะได้เครื่องเงินล้อมแล้ว เบิ่งมันกระตากัน อืมโอ้ปรากฏ กดตัวแง่ตัวงามอะ
โอ้ยของกูดิ
คลิปนี้ไปใส่เมียพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณครับ